ทุกคนคะพี่มีเหตุการณ์ลุ้นระทึกที่พี่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกอะแบบลุ้นมากเลยเกมเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไงนะ อย่างแรกอะเราก็ลงสีอะ3คนทีเนี้ยเราพลาดเนาะหมดเลย3คนคนดู อันเนี้ยมันก็คือเรื่องปกติใช่ไหมที่เราจะพลาด แต่เหตุการณ์ที่มันลุ้นระทึกแบบไม่เคยเจอว่ามันลุ้นขนาดเนี้ยคือตรงนี้คือน้องไบร์ทอะโดนล่านะ น้องเขาก็อยู่คนเดียวเขาเหลือคนเดียวอะคนดู ทีนี้น้องเขาก็วิ่งไปหารถนะ คนดูดูสิ ดูตรง map เล็กๆสิ มันล่ามาแล้วดูดิคือแบบไม่ปล่อยแล้วดูนะการล่ามันใช้เวลาประมาณ 3.59 นาทีก็คือ 4 นาทีนั่นแหละ แล้วดูอะน้องขับรถหนีอะหนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อย แล้วน้องก็จะไปฝั่งสนามยิงเป้านะ รู้ไหม สนามยิงเป้าอ่ะ จากที่จะมีมอไซค์ drop ก็ไม่มีอ่ะคือแบบโชคไม่เข้าข้างเลยซวยแล้วซวยอีกคุณดู พอไม่เจอมอไซค์ตรงนี้น้องก็ไปที่อื่น จังหวะที่น้องไปทางอื่นกำลังจะเลี้ยวออก มันก็ตามคนดูเห็นไหม คือแบบลุ้นมากอ่ะเฮ้ยมันจะตามอะไรขนาดนั้นอ่ะ การล่าครั้งนี้ใช้เวลา 4 นาทีเลยนะ คนในตี้คือลุ้นมากแล้วก็บอกน้องไบร์ทเล่นเลยเล่นเลย ถ้ามันจะล่าขนาดเนี้ยไม่ต้องลงรถขับไปเรื่อยๆ ขับจนกว่าแบบเวลาล่าจะหมดอ่ะ มันจะไม่ไปฟาร์มไปหา kill ที่ไหนก็เรื่องของตี้เขาเอาจนกว่าเวลาเราจะหมดอยู่รอดให้ได้ บอกน้องไบร์ทแบบเนี้ยน้องไบร์ทก็จัดเต็มอยู่วิ่งหารถที่อื่นต่อ น้องเขารู้ว่ารถมันอยู่ตรงไหนมั่งน้องเขาก็เปลี่ยนคันเอาคันที่ถนัดดูคนดูมันก็ยังตามอ่ะคือแบบเธอจะไม่ไปหา kill กันเหรอ4 นาทีในเกมคือไม่ใช่เวลาแป๊บเดียวนะคนดู4 นาทีของเราเราควรจะไปหา kill หา damage ได้เยอะแล้วนะเขาไม่สนใจเขาจะล่าเราจนเหลือ 1 นาทีสุดท้ายอ่ะเขาก็ยังตามต่อนะ ตอนแรกคิดว่าเขาไม่ตามแล้วนะ แต่พอเปิด map เท่านั้นเนี่ยยังแดงโล่อยู่เลยพอน้องเขาเจอมอไซค์นะน้องเขาเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวก่อน warp มา ตามตูดมาแล้วแต่ว่าก็สุดท้ายก็ไม่ทันนะหมดเวลาไป นี่เวลาหมดเอาซี่จะมาสู้น้องไบร์ทเหรอ ขับรถให้ทันก่อน <laughs> ทีนี้ก็ตาม step น้องแล้วน้องเขาก็จะหาเหรียญชุบเรานะ คือน้องเล่นใจเย็นมาก เล่นนิ่งมากคนดู เด็กโตผู้ใหญ่บางคนเล่นเกมยังไม่นิ่งขนาดนี้เลย พี่บอกตรงคือแบบไหวพริบน้องสูงมาก step การเอาตัวรอดของน้องดีมากปรบมือให้เลย <laughs> แล้วจังหวะนี้น้องเขาก็ไปชุบพี่นานายลงมานะ แล้วน้องเขาก็ไปยืนวง พอยืนวงครบเสร็จพวกพี่ก็ได้เกิด แต่จังหวะเนี้ยคือแบบมันท้ายวงแล้วอะแล้วพี่เข้าใจความรู้สึกของทุกคนในตี้คืออยากได้ kill อยากมี damage พี่ก็เลยบอกว่า ไปหากันเลย เดี๋ยวเนี่ยจะเข้าไปแคมป์ในวงก่อน จะไปนั่งเงียบๆนั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือจะไม่เล่นน่ะ จะไม่เปิดจุดอะไรใครทั้งนั้นจะนั่งนิ่งๆ save เอาอันดับให้ก็ได้ ได้เกิดแล้วก็อย่าให้เสียเปล่า ก็เลยบอกอย่างนี้ ทีเนี้ยพอพี่นั่งอยู่อะแล้วพี่นานายเขาก็บอกว่านี่เขายิงตัวที่เจอกันลงสีได้อะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยบอกว่าเก่งๆค่ะที่รักเอาเลยจัดเลย เอามาเลยเออไอเชียร์เขาอยู่ตรงนั้นแหละแต่เราก็นั่งนั่งเงียบอยู่ตรงนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ทยอยน็อกกันไปนะ แล้วพี่ก็โดนดักวงนะ เข้าวงไม่ได้ พอพี่เปิดปุ๊บเท่านั้นแน่ข้างหลังก็สอยพี่เลย สรุปเกมนี้นะ เราได้อันดับ 4 และแต้มบวก0 <laughs> ถ้าพี่บวก0คนอื่นก็ไม่น่าจะลบกันนะ